สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .2 นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพี่จีอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ เราใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะ คณิตศาสตร์เล่ม1ของสสวทนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือให้พร้อมด้วยนะคะ ส่วนกิจกรรมของเราในวันนี้ เราจะไปที่หน้า 24 25 และ 26 นะคะ เด็กๆเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ หรือว่าจะฟังคุณครูพูดให้จบก่อนก็ได้นะคะ บทที่ 1 จำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะคะ เรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่นะคะ เรามารู้จักจำนวนคู่จำนวนคี่กันก่อนนะคะ จำนวนคู่ เป็นจำนวนที่ นับทีละ2แล้วไม่เหลือเศษค่ะ จำนวน 2 4 6 8 10 เมื่อนับแต่ละจำนวนทีละ2ได้พอดีไม่เหลือเศษนะคะ เด็กๆลองนับดูนะคะ2เห็นไหมคะได้1คู่ ถ้า4ก็ได้2คู่ใช่ไหมคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เรียกจำนวนที่หลักหน่วยเป็นเลข2เลข4เลข6เลข8และเลข0ว่าจำนวนคู่แปลว่าเราต้องดูที่หลักหน่วยนะคะเด็กๆถ้าหลักหน่วยของเราเป็นเลข2เลข4เลข6เลข8และเลข0นะคะ เราก็จะเรียกจำนวนนั้นว่าจำนวนคู่นะคะเพราะจะไม่เหลือเศษนะคะ คราวนี้เรามาดูจำนวนคี่ค่ะ เป็นจำนวนที่นับทีละ2แล้วเหลือเศษ1นะคะ จำนวน1 3 5 7 9เมื่อนับแต่ละจำนวนทีละ2แล้วเหลือเศษ สมมุติเรานับ5ก็แล้วกันนะคะลูก5เนี่ยเวลาเรานับเราก็นับทีละคู่ใช่ไหมคะก็คือทีละ2ก็1คู่2คู่ก็จะเหลืออยู่1นะคะเหลืออยู่1นี้นะคะเราเรียกว่าเหลือเศษนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นจำนวนคี่นะคะ แต่เรามีหลักการคือเรียกจำนวนที่หลักหน่วยเป็นเลข1หรือเลข3หรือเลข5หรือเลข7หรือเลข9ว่าจำนวนคี่นะคะเห็นไหมคะว่าเรามีหลักการง่ายๆที่เด็กๆจะสามารถรู้ได้ว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนนั้นเป็นจำนวนคี่โดยเราดูที่หลักหน่วยนะคะเด็กๆคราวนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างหนึ่งนะคะวงรอบภาพแสดงการจับคู่เขียนตัวเลขแสดงจำนวนและตอบว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ คำว่าจับคู่นะคะ เราก็คือจับ2นั่นเองใช่ไหมคะเรานับทีละ2นะลูกนะ เขาถามว่ามีส้มกี่ผลเวลานับเขาให้นับเป็นคู่เพราะฉะนั้นเราจะนับทีละ2นะคะ2 4 6 8 10 12เห็นไหมคะเด็กๆนับได้จำนวน12ผล จำนวน12นี้ค่ะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ให้เราดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยของเราเป็นเลข2และส้มของเราก็ไม่เหลือเศษ1เลยเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้น เมื่อไม่เหลือเศษแสดงว่าจำนวนนี้จึงเป็นจำนวน คู่นั่นเองนะคะเก่งมากค่ะ ไปข้อต่อนะคะ คราวนี้มีรถยนต์ของเล่นกี่คันเราก็นับทีละคู่เหมือนเดิมค่ะ2 4 6 8 10 12 14เอาละค่ะเมื่อได้14เสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่อีก1คันเห็นไหมคะลูกเรานับต่อจาก14ไปอีก1เป็น15นะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใช่ไหม15คันนะคะ จำนวน15นี้ค่ะเป็นเลขคู่เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ลูกๆดูนะคะหลักหน่วยเป็นเลข5เห็นไหมลูกนี่เลข5นี้นะคะ เลข5นี้เมื่อกี้เรารู้หลักการแล้วว่าจำนวนคี่นั้นจะเป็นเลขที่ลงท้ายหลักหน่วยด้วยเลข5เลข1เลข3เลข7เลข9ใช่ไหมลูก แต่เราอยากยืนยันให้ได้ว่าคำตอบเราถูกไหมเห็นไหมคะเรามีอยู่1คันที่ไม่มีคู่เพราะฉะนั้นจำนวนนี้จึงเป็นจำนวนคี่นั่นเองนะคะ เป็นไงคะยากไหมลูก ไม่ยากใช่ไหมเราแค่สังเกตที่หลักหน่วยนะลูกนะ ตัวอย่างที่2ค่ะ วงรอบจำนวนคู่ค่ะ จำนวนคู่นี้เป็นยังไงลูก เรามาดูจำนวนคู่นะคะ จำนวนคู่คือให้ดูหลักหน่วยลูก ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข0เลข2เลข4เลข6เลข8มันคือจำนวนคู่ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขหลักอื่นไม่ต้องไปดูเลยนะคะ มาดูข้อที่1กันนะคะ74หลักหน่วยของเราคือเลข4ค่ะเลข4เป็นเลขคู่หรือเลขคี่คะ เป็นจำนวนคู่เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นจำนวนคู่นั่นเอง ต่อไป23ค่ะ3เป็นจำนวนคู่หรือคี่คะ ไม่อยู่ในจำนวนคู่ก็แสดงว่าเป็นจำนวนคี่เพราะเราไม่ต้องวงนะคะ ต่อไปหลักหน่วยของ82ค่ะเป็นเลข2เลข2เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมลูกเราก็ได้จำนวนคู่อีกตัวหนึ่งต่อไป10ค่ะหลักหน่วยของ10คือ0ค่ะ0เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นก็วงไปเลยค่ะเป็นไงคะยากไหมลูก ไม่ยากใช่ไหมล่ะเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมไปดูข้อ2ต่อนะคะ 38ค่ะหลักหน่วยเป็นเลข8ค่ะ เลข8เป็นยังไงคะเป็นจำนวนคู่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของเรา45ค่ะ5ในหลักหน่วยเป็นจำนวนคู่ไหมคะไม่ใช่ก็แสดงว่าไม่เอานะคะ61ค่ะ1อยู่ในหลักหน่วยเป็นจำนวนคู่ไหมลูก ก็ไม่เป็นเราก็ไม่เอานะคะ76ค่ะเลข6อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เป็นจำนวนคู่เห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นเราจึงเอามาเป็นคำตอบด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยยากไหมลูก ไม่ยากใช่ไหมไปต่อค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่าง3เขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนคี่นะคะคราวนี้เป็นจำนวนคี่แต่เราต้องมารู้ก่อนค่ะจำนวนคี่เป็นไงลูก จำนวนคี่ก็คือดูหลักหน่วยค่ะถ้าหลักหน่วยเป็นเลข1เลข3เลข5เลข7และ เลข9นะคะนั่นคือจำนวนคี่เพราะฉะนั้น เรามาดูที่แบบฝึกหัดของเรากันค่ะ หลักหน่วยคือหลักที่อยู่ขวามือสุดนะลูกนะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูที่ตัวขวามือสุดของแต่ละจำนวนนั่นก็คือข้อนี้261ก็คือเลข1ใช่ไหมคะเลข1ของเราเป็นยังไงลูก เป็นจำนวนคี่เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็เป็นจำนวนคี่ไปเลยนะคะ358ค่ะเลข8เป็นจำนวนอะไรคะ ไม่ได้อยู่ในจำนวนคี่ตรงนี้แปลว่าตัวนี้ไม่ใช่จำนวนคี่นะคะ420ค่ะหลักหน่วยเป็นเลข0ค่ะเลข0อยู่ในจำนวนคี่ไหม ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เอานะคะ ไปดู829ต่อค่ะ เลข9อยู่ในหลักหน่วยเป็นจำนวนคี่ไหมลูก เป็นเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นจำนวนคี่เหมือนกัน743ค่ะ3อยู่ในหลักหน่วยเป็นยังไงคะ หลักหน่วยของเราเป็นเลข3ลูกก็จะเป็นจำนวนคี่นั่นเองใช่ไหม เราเอามาเลย657หลักหน่วยของเราคือเลข7ค่ะเป็นจำนวนคี่ไหมลูกเป็นอีกแล้วค่ะโอ้โหจำนวนคี่ของเราเยอะมากเลยไปดูต่อค่ะ203นะคะเลข3อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมลูก เลข3เป็นไหมลูก เป็นจำนวนคี่อีกแล้วนะคะต่อไป285ค่ะ เลข5อยู่ในหลักหน่วยเป็นไหมคะ เลข5ก็เป็นจำนวนคี่เพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็เป็นจำนวนคี่และจำนวนสุดท้ายคือ79ค่ะ9อยู่ในหลักหน่วยเป็นยังไงเอ่ย เลข9เป็นจำนวนคี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลงท้ายในหลักหน่วยด้วยเลข9ก็ เป็นจำนวนคี่นั่นเองเป็นยังไงบ้างวันนี้การบ้านง่ายใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวเรามาดู แบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันนะคะลูก หน้าแรกนะคะหน้า24ค่ะ 1.10 นะคะจำนวนคู่จำนวนคี่นะคะข้อ 1 วงรอบภาพแสดงการจับคู่เขียนตัวเลขแสดงจำนวนและตอบว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คำว่าจับคู่นะคะลูกก็คือวงทีละ2นั่นเองนะคะ วงทีละ2นะคะเมื่อนับได้เท่าไหร่แล้วลูกก็เอามาใส่เป็นเลขอาราบิกตรงนี้และตอบว่าเป็นจำนวนคู่ หรือเป็นจำนวนคี่เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หน้าต่อไปค่ะหน้า25นะคะ ข้อ2วงรอบจำนวนคู่ค่ะข้อ1เราก็ดูไป เลยโดยเฉพาะหลักหน่วยนะคะเราต้องสังเกตที่หลักหน่วยนะลูกนะอย่าเอาหลักอื่นมาให้เราสับสนนะดูที่หลักหน่วยเท่านั้น ข้อ3วงรอบจำนวนคี่ เหมือนกันค่ะแต่ละข้อก็จะมีจำนวนอยู่4จำนวนนะคะลูกๆก็ดูที่หลักหน่วยนะคะลูกแล้วลูกจะไม่ยากเลยนะคะ หน้าสุดท้ายกันเลยค่ะสนุกเลย เขียนข้อ4นะคะหน้า26ข้อ4เขียนกากบาททับจำนวนคู่ดูไปทีละจำนวนนะลูกนะดูไปเป็น แถวๆเลยลูกอย่าทำแบบมั่วๆสับสนนะคะเดี๋ยวลูกจะงงเองนะลูกนะ ไปข้อ5เขียนกากบาททับจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่ก็ดูที่หลักหน่วยเหมือนกันนะคะหลักอื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะลูกดูที่หลักหน่วยเท่านั้นนะคะโอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างคะการบ้านเราน่าจะทำได้ใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะและที่สำคัญลูกๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ให้ตัวเองเนี่ย ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะเพราะว่า ไม่แน่นะคะเราอาจจะต้อง ดูแลสุขภาพของเราอย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามการเรียนการสอนของเราก็ไม่มีวันหยุดนะคะลูกๆสามารถที่จะดูคลิปของครูได้ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะดูย้อนหลังไปคลิปไหนก็แล้วแต่นะคะก็ติดตามครูไว้ก็จะเจอครู ใน YouTube ได้ทุกครั้งที่ลูกจะหาเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่านะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ